โอเค ได้
อ๋อได้สัตว์มึงอะลุย เอารถแม่งคว่ำลงก่อนดิแม่งพวกมึงจะไม่แกล้งนะไอ้สัตว์
ลงมาแต่งอื้ออื้อ
พังแม่งเหี้ย
อื้อ อื้อ
แตกไหมวะเนี่ย โอ้รถเนี่ย
หุยหุยหุย
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับวันนี้นะครับพี่จะมาทำคลิปตามใจไอ้หลุยแบบจริงๆนะ24ชั่วโมงคือวันนี้ไม่ได้มาแกล้งนะสาระเลยอันนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเมื่อกี้เพิ่งถอนออกมา 3,000 นะครับนี่ 3,200 บาทนะครับด้วยงบเนี้ยผมจะเปย์หลุยหมดเลยไม่ใช่เปย์พวกไฟเบอร์อะไรนะเปย์ของกินนะครับเพราะว่าเราซื้อมาเราก็จะได้กินเห็นรถมันไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้มาจอดเราปล่อยโซแล้ว
อืม
คือเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมันล้างรถเลยนะมันนอนงอมอยู่ผมก็จะโทรหามันให้มันมาหานี่แหละแล้วจะให้มันเลือกว่ามันอยากกินอะไรยังไงผมก็จะซื้อให้มันกินมึงอยากกินอะไรมึงบอกพี่เลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองอันนี้ไม่ได้แกล้งนะ
อยากกินทุกอย่างอยากกินหรือหิว
อยากกินทุกอย่างหิวใช่ไหมออกมาเจอกันลงรถ
โอเค โอเค ได้
อ๋อได้สัตว์มึงอะลุย
มันเป็นเกี่ยวอะ
มามันเป็นเกลียวเดี๋ยวมันมาปุ๊บเมื่อกี้ได้สัตว์มันเกลียวใช่ไหมเดี๋ยว เอารถแม่งคว่ำลงก่อนดิแม่งพวกมึงจะไม่แกล้งนะไอ้สัตว์
ลงมาแต่งอื้ออื้อ
พังแม่งเหี้ย
อื้อ อื้อ
แตกไหมวะเนี่ย โอ้รถเนี่ย
หุยหุยหุย
เฮ้ยทำไร
ไม่มานี่ก่อนอันนี้ไม่ได้แกล้งมานี่ก่อนเร็ว
ไม่เอาเดี๋ยวทำเจ็บตัวอีก
ไม่เจ็บอันนี้ไม่เจ็บเลยพี่จะไม่แกล้งพี่สัญญาคนดูแล้วโอเคครับอันนี้เราไม่แกล้งเลยนะก็คืออย่างที่ผมบอกไปมึงอยากกินอะไร
40,000ไลค์ละ 40,000ไลค์ละ
เดี๋ยวพี่ซื้อให้
โอเค
มึงอยากกินอะไรมึงสั่งแก๊ปมาเลยอย่างแรกคืออะไร
ทุเรียน
ทุเรียนไอ้มีนขึ้นรูปด้วยนะทุเรียนนะ
ก็ตำพวกกุ้งสดอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อตำกุ้งสด
ใช่
สองอย่างละ
เฮ้ยเรื่องมาทำดีเลยนะทำอะไรรถผมบอก
กูไม่ได้ทำอะไรรถมึงเลยมึงถามคนดูดูไอ้เหี้ยมึงมองกูแบบ
ใช่เมื่อกี้เห็นรถจะคว่ำอยู่
ไม่ใช่ก็มึงกูสตีนเนี่ยมึงเรียกกูไอ้นู่นไอ้เนี่ยเดี๋ยว
ก็ดูพี่ทำดิพี่เอารถผมไปลงนู่นลงนี่น่ะ
กูถามมึงเมื่อกี้อะไรนะ
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดทุเรียน
ทุเรียนตำปูปลาร้า
เอาแล้วก็ตำปูปลาร้าด้วยสามอย่างละ
อูนี่
อูนี่
15,000
โอ้โห นี่เนี่ยอูนี่มันแพงเกินไปกินไม่ได้อันนั้นอ่ะ
โอเคโอเค
พี่ทำตามให้ไม่ได้เพราะพี่ได้มาแค่3 อัน
แล้วก็ไก่นั่นน่ะจับเชือดเลย
ไก่เขา
เฮ้ยไก่เขาไอ้เหี้ยแล้วก็อะไรอูนี่แล้วก็
แค่นั้นแหละ
4 อย่างพวกน้ำไม่เอาเหรอ
เอาน้ำเป๊ปซี่
เอาโค้กหรือเป๊ปซี่
เป๊ปซี่
5 อย่างแล้วก็
ทอดเจม
ทอดเจมีแล้วนี่
อะไรเจม
เฮ้ยกูหมายถึงของกินไม่เกี่ยวกับรถ5
เอาเหรอ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวกูจะสั่งแก๊ปให้มึงก่อนไม่รู้ว่าทุเรียนจะมีขายหรือเปล่า
มีผมมีร้านอยู่
เย้
ให้มึงสั่งมาเลยโอเคนะครับทุกคนมันอยากกินหนึ่งนะที่ผมขึ้นรูปให้ดูแล้วนะมีทุเรียนมี
อืม
ตำปูปลาร้า
อืม
ตำกุ้งสด
อืม
แล้วก็อะไรอีก
KFC
KFC แล้วอีกอันนึง
แค่นั้นแหละ
แล้วก็น้ำเป๊ปซี่หรือน้ำโค้ก
อืม
5 อย่างนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อให้น้องมันก่อนได้เงินมาที่เหมือนเดิมแหละ
ใช่เหรอ ฝากไปเท่าไหร่น่ะ
ไป100
อุ้ยแล้วอะไร
เงินมา 3,000
อุ้ย
ยอด
มึงจะถามเหี้ยไอ้หนาเนี่ย
ก็เห็นพี่เล่นแล้วได้เยอะไง
โอเคครับทุกคนพี่ขออนุญาตสั่งให้น้องมันก่อนนะมึงสั่งเลย
ได้ เลย
โอเคครับทุกคนพี่ได้สั่งของแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าขาดแค่ทุเรียนที่สั่งไม่ได้หน้าบ้านอะไรพี่ไม่มีขายที่ต้องหาขับซื้อให้มันอีกเป็นภาระอีกนะแต่ไม่เป็นไรทำดีกับน้อง24ชั่วโมงเพราะว่าพี่อ่ะแกล้งเรามาเยอะแล้วเรื่องรถเนี่ยแต่ว่ามันหมั่นไส้อ่ะเอาง่ายๆซะแต่ว่าผมก็ทำตามคนดูนะเห็นที่คอมเมนต์มาทำดีกับไอ้หลุยบ้าง24ชั่วโมงเดี๋ยวเจอกันทุกคน ไปหาซื้อทุเรียนกัน โอเคครับทุกคนอันนี้พี่เจอร้านแล้วนะครับออกมาจากบ้านโคตรไกลอ่ะอันนี้ขายไงป้า
270ค่ะ
207หมอนทองป่ะป้า
เลย
หมอนทองจ้ะ
มีหมอนเงินไหมครับ
อันนี้ใหม่ๆเลยเนาะ
ไม่ใหม่
เพิ่งแก๊สเซ็ตเนี่ย
ชอบแบบเก่าๆมีของเก่ามีเวลาเก่าๆขายให้ผมไหมบ้า
อันนี้นิ่มไหมครับป้า
อันนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อกรอบนอกนุ่มใน
แล้วเนี่ยไหนมีผมเอา2อันอ่ะกบน้องในมีไหนอีก270หรอ
ค่ะ
นี่นะครับต้องใช้เงินให้เป็นประโยชน์ป้าผมให้เลย300ช่วยป้าด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับเราจะทำความดีต้องทำให้ดีที่สุด300ไปเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านมันเป็นของกินอันแรกอะที่พี่ต้องออกขับรถออกมาซื้ออะทุกทีมันจะมีแก๊ปใช่ไหมที่เราต้องสั่งโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ let's go โอเคครับทุกคนพี่ได้ไปซื้อแบบครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ดีมาก
มึงดูฮะ
ลูกรัก
มึงบอกว่าไงดีมากเลยนะ
ลูกเหี้ย อุ้ย
อันนี้ทุเรียน270อันนึงกูซื้อให้แม่ไอ้นึงกูซื้อให้มึงอันเนี้ยกูให้เขาไป300เลยโดได้ขนาดนี้แกะทุเรียนให้เด็กมันดูก่อน
ได้ป้าเขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
สักพักแข็งโป๊ก
เดี๋ยวเรากินทีละอย่างนี่นะครับ คนน่ากินอ่ะ
กลิ่นโคตรหอม
อันนี้ก็น่าจะเป็นตำปูปลาร้าเดี๋ยวจะแกะให้ดู
มันต้องมีตำกุ้งสดด้วยครับ
นี่ตำปูปลาร้าแกะที่ลูกเหี้ยนี่ตำกุ้งสดนี่มันจะมีตัวกุ้งอยู่ข้างในได้กี่ตัวไม่รู้
โอ้แซ่บนะ
เรามาแกะดู แกะยากแกะง่ายแม่งเลย ดูนะครับ
หืม
วันโอ้โหวันนี้รวยจัง
โอ้ย
โอ
สุดยอด้
ต่อไปก็จะเป็นไก่ KFC
เท่าไหร่
400 กว่าบาท
โอ้
ไม่ได้ข้าวกูเนี่ยแต่กูอยากกิน
โอ้โห
บึมบัมซัมเบ้
ออริเอ5 บาท
เอาไว้ในนี้เลยอันนี้ก็เป็นน้ำไม่มีเป๊ปซี่มีแต่โค้กเย็นๆเลยเดี๋ยวเปิดให้มึงแบบบริการมึงเลย
โอเค
บริการน้องไงอย่าลืมกดไลค์ให้สัก20,000ไลค์นะ
ขอ30,000เลย
เย้ขายเก่ง
ก็แม่งสงสัยจะทำรถเลยผมพังแน่เลยซื้อเนี่ย
ไม่ได้ทำครับโอเคครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละอยากชิมอะไรเลย
น้ำลายไหลอ่ะ
น้ำลายไหลกินเนี่ยแบบบึ้มบัมชัมเบ้ดิ
ได้ครับผม
ให้คนดูดูด้วย เป็นไง
อืม
ไหนตำกุ้งสดไหนไหนมึงอยากกินกุ้งอ่ะแบบเด้งๆอะไรอย่างเงี้ย น่ากินว่ะ เอาอะไรเพิ่มอีกไหม มาใกล้ๆก่อน เป็นไงครับเผ็ดเหรอ
ใช่เรื่องละ
พี่ขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ได้
ขอลองชิมกุ้งหน่อยใส่น้ำมันนี้ก่อนโซยุน้ำปลาร้า เดี๋ยวลองชิมตำอันนี้ดิอันนี้ตำอะไรวะปูปลาร้า
ตำปูปลาไหล
อร่อยว่ะแต่ KFC
KFC
นี่วิงแซ่บ
โอ้โห
เอาข้าวไหม โคตรอร่อยทุกคน อันนี้80 80เพราะว่าผมสั่งแก๊ป ไก่400กว่าบาทน้ำอีก30รวมกันประมาณ
เรื่องนะ
ไม่เกินพัน
อีก2,000ไปไหน
เก็บไว้ในเป๋า
อ๋อ
ขอสั่งมือไลค์ครับ
30,000ไลค์นะไอ้หลุยบอก
ถ้าครบแสนไลค์ผมเลิกแว้นเลย
อะ
ครบแสนไลค์อ่ะ
มึงทำไม่ได้หรอกไอ้ลูกเหี้ยมึงทำได้มึงเล่นนะ
ได้ ให้พี่เอารถไปทุบเลย
จริงไหม
ยัง
แสนไลค์นะ โอเคทุกคนจำปากมันเอาไว้แล้วกันทำโกหกคนดูอ่ะคนดูรถติดตามเลยนะ
ก็ขอละ ครับ
น้ำปลาร้า
ไหนพี่บอกพี่กินส้มตำไม่ได้พี่แพ้ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
ไหนพี่บอกพี่แพ้ส้มตำ
อ๋อกินได้กินได้นิดหน่อยกินได้ไม่เยอะ
เมื่อกี้สักควบอะน้ำอะ
โอ้โห เป็นต้นอะลองกินได้นิดหน่อย
ก็กินไม่ค่อยได้เดี๋ยวค่อยกินยาแก้แพ้เอาทีหลัง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่ชิมแบบน่องไก่ให้ดูก่อนนะพี่จะ stream ทุกวันได้เพื่อทุกคนน่ะแล้วรถมึงอ่ะหมดไปกี่บาทรถมันกินไม่ได้แต่ไอ้ที่นี่กินได้กูจะบอกว่า
ได้ครับ
เนี่ยกูทำเนี้ยเพื่ออยากให้มึงรู้ว่าเงินน่ะซื้อของกินได้ แต่เงินไม่ใช่ทุกสิ่ง
แล้วเหล้าอ่ะ
แต่ทำให้ฮะ
เหล้าอ่ะน้ำโค้กก็กินได้ทำไมพี่ต้องไปกินเหล้า
มึงมานี่ดิเดี๋ยวปิดคลิปเดี๋ยวมึงเจอกู
โดนใจไหมครับทุกคน
เดี๋ยวขอบุ้มมันทำไปทุกคน
ทุเรียนค่อยปิดท้าย
ทุเรียนสีอะไรวะ
สีขาว
หนึ่งสองจ้ำคำบัมเบ้มึงบัมจำเบ้เอ้ยกูลืมป้อนมึงเลยมึงบัมจำเบ้
โอ้ เดี๋ยวผมป้อนพี่ดีกว่า มือมัมจำเบ้ครบ5สูตรต่อด้วยมะเขือก่อน
รู้ดิว่าพี่ชอบกินมะเขือ
ใช่ครับผม
รู้ได้ไงเนี่ย
เอากินสิครับ ตามด้วยผักบูด ไหนบอกกินส้มตำไม่ได้ไงนะ
เพื่อนน้องกินได้ไง
อ๋อ อร่อยไหม
อร่อยโคตรอร่อยทุกคนลืมนะแสนไลค์มันบอกมันจะเลิกแล้ว
ใช่ครับ ดูดิขนาดแพ้ส้มตำอ่ะกินแบบไม่หยุดอ่ะ
ไม่มันหยุดไม่ได้เดี๋ยวพี่กินยาแก้แพ้เอา
อ๋อ
ที่น้ำหูน้ำตาไหลนี่แพ้ใช่ไหม อืม
อาการออกละ
การหิวอะต่อไปทุเรียนนี่บ้างดีกว่า
ของหวานตาม
อื้อหือ
กินเลยน้องแบบมันทำเบ้
อ่ะพี่ไปกินก่อน
มันไปหาทุเรียนแต่ลองชิมดูก็ได้มาน้ำมาดิ
เอา อื้อหือ
แข็ง
กรอบนอกนุ่มใน
อืมตรงสเปค
ไหน พี่ลองดูดิพี่ขอกินลูกเล็กๆพี่กินลูกใหญ่ๆไม่ค่อยได้
อุ๊ย
อุ้ยพ่อมึงโอเคเลยอุ้ย อร่อยนะ ดีไหมคลิปเนี้ย
ดี อยากมีแบบนี้ทุกคลิปจังเลย
บอกรักคนดูดิ
บอกลาครับ อืม
โอเคครับทุกคนลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยให้ครบ500,000 sub ให้ผมนะมัน400,000จะ500,000ละ
ค่ะ
ไปแล้ววันนี้เจอกันทุกคน
อืม
ลองไปเล่นดูเผื่อได้เงินมาใช้เหมือนผมไปแล้ว
ยิ้มหน่อยอี